ให้เลขเด็ดถูกกันแบบสามงวดติดๆแล้วค่ะสำหรับเจ้าแม่ขุยอัน ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีน
ต้องบอกเลยว่าชื่อเสียงเรียงนามของน้องการให้เลขเด็ดนั้นแม่นมากๆ
เรื่อง
งานนี้พ่อหนุ่มคูบอลแน็กชาลี ก็ได้มาสารภาพกลางไลฟ์ว่าแอบดูน้องกดเครื่องคิดเลขมาทุกงวด และเห็นแฟนๆก็ถูกทุกงวด แต่ก็ไม่ได้ซื้อตาม รอบนี้เลยขอลองดูบ้าง ถึงกับสั่งออฟว่าออฟไปเหมามาให้หมดเลยนะ เลขเจ้าแม่ขุยอัน แต่งานนี้น้องขุยอันของเราก็รีบเบรกกลางไลฟ์ทันทีค่ะ ว่าอย่าซื้อกันเยอะเพราะน้องขุยอันก็โชคดีมาสามรอบแล้ว รอบนี้อาจจะไม่โชคดีก็ได้เล่นกันแบบขำๆก็พอค่ะพอน้องรู้ว่าพี่แน็กบอกว่าจะซื้อสามเจ็ดตาม
ค่ะ
น้องก็บอกว่าไม่ได้นะ ไม่ดีไม่ดีค่ะ และรีบลงไลฟ์อย่างไว
อืม น่าต้องไปดูเจ้าแม่ เจ้าแม่นั่นให้ลอตเตอรี่ถูกมาสามงวดแล้วนะ
ไง อ๋อจะอ๋อ
เออ
อ๋อของแท้คนนั้นอะ
อันนั้นของแท้ขุยอันอ่ะ
อ๋อ
ให้ ถูกมา
แต่วันนี้พี่ๆเขาพูดกันอยู่
สามงวดแล้ว แต่เชื่อดิพอไปตามเสี่ยงมาก พอไปตามงวดสี่ปุ๊บ ไม่ถูก แต่ก็ไม่แน่
<laughs> ใช่
แต่ถ้าถูกงวดสี่นี่ดังเลยนะ ผมบอกว่าเป็นเจ้าแม่ดังไปเลยนะสี่งวดติดนี่คือ
ใช่
ดังแน่เลยนะ
อืม
ไอ้ออฟพรุ่งนี้ขายบ้านขายรถไป เชื่อป่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าแต่ถ้าเขาถูกรอบสี่
ถ้ากูไปซื้อเนี่ย ดวงเปลี่ยนกันหมดอ่ะ
ใช่
ไม่ถูกสักคนอ่ะ ต้องมาลุ้นกัน
รอบนี้พี่ขุยอันให้เลขอะไรไว้
ยังไม่รู้พี่รอดูพรุ่งนี้กัน เฮ้ยเขาให้ไปยังพี่
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วศูนย์สามเจ็ด
ไอ้ยะ
เอ้ยไม่ได้ซื้ออ่ะ
หนูไม่ได้ซื้อ
No ซื้อสามสาม
เฮ้ย
เฮ้ยพรุ่งนี้รอโบกลอตเตอรี่กัน
ถึงกับขั้นเปิดถึงกับขั้นเปิดถุง
Tracy no no no
เลย
no no Tracy จริง
จริงๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อืม
เขาบอกแล้ว
ไหนดูดิเขาให้เลขอะไรเพื่อนๆบอกผมดิ
ศูนย์สามเจ็ดโอ้
อุ้ยอุ้ย
แน็กลูกค้าหักแขนอะไร
โห
อื
ตกลงเจ็ดศูนย์สาม
ม อ้าวเฮ้ยเพื่อนๆอย่าตลกดิเจ็ดศูนย์สามหรือศูนย์อ้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอวัดเลขแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่องน้องมัน เอาเว้ย ไอ้ออฟพรุ่งนี้เจอลอตเตอรี่กี่คันโบกให้หมด
ครับ ลอตเตอรี่
ระหว่างระหว่างเองขับรถเข้ามาในซอยอ่ะ
พิมพ์เลขช่อง
เองจะเจอหลายเลขหลายใบอย่าลืมนะ
เหมือนพี่นะ
ได้ได้
สามเจ็ดเจ็ดสามคว้า
แม่แม่
มันจะมันจะมันจะ
มาให้หมด
เป็นไหมเป็น
ถูกไหม
ลองดู
ไหม
สามเจ็ดเจ็ดสาม
เออ
อ๋อของ
ลอตเตอรี่
ที่เจ้าแม่บอกใช่ไหม
เออ ขับเข้ามาในนี่นะ
จริงใช่ไหม
ในคูบอลนะขับมาเจอเห็นไหมมันอยู่หน้าตลาดเยอะ
ได้ได้
โอกาสนั้นแหละโอกาสรวยของเราแล้ว
แม่
สามฝึก
ศูนย์สามเจ็ด
ท่านั้นหน่อยสิ
เจ็ดสามสามเจ็ด
เท่าไหร่
สามเจ็ด
ท่าสะโพกอ่ะ
ใครบอก
ขุย
อ๋อได้ได้ได้ เดี๋ยวผมไปไปหาให้
เพราะอันที่แล้ว
ถ้าผมตื่นทันนะ
เราชาร์จแบตกัน
รอบรอบที่แล้วอ่ะผมผมผมก็นั่งดูอยู่แต่แบบเอ๊ะ กดเองแล้วกดเรื่องเครื่องเลขเฮ้ยแบบเฮ้ยมันตรงๆเลยเว้ยพอออกแล้วเอ้ยเออเว้ยผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก แต่ว่า
รอบนี้ซื้อไม่ได้
มันสามรอบแล้ว ผมก็ลองดูสักงวดก็ได้แล้วพรุ่งนี้ขายทาวน์เฮาส์ก่อน ที่มึงอยู่อะ
ผมจะไปอยู่ไหน
นอนแถวนี้เอา เออ
พี่เนี่ย so crazy อ่ะพูดสามเจอ่ะไม่ได้จริงๆไม่ได้ทุกคนจริงๆไม่ได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ใจเย็นๆจริงๆไม่ได้ so crazy ถ้าไม่มีก็ ไม่ไม่ดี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 จริงๆไม่ดี ไอ้ look look อย่าฟังอะไร อย่าฟังอะไรทุกคนอย่าฟังอะไรอย่าฟังอะไรชื่อลิง โมนั่นไม่เล่าชื่อลิงโมนั่นไม่เล่า อย่าฟังอะไร ฟังอะไร ฟังอะไรตอนนี้ก็ไม่มีเวลาฟังอะไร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 อย่าฟังอะไรอย่าฟังอะไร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 อ๋อ ten second ten second ระวัง ระวัง ระวังทุกคนระวังไม่มีเวลาแล้วระวัง 欢พู again อ๋อวันนี้มีลอตเตอรี่ใช่ไหมทุกคนจริงๆไม่ต้องซื้อเยอะ please เพราะว่าคุยอัน three time lucky แล้ว this time four time ฉันคิดว่าไม่ lucky แล้วจริงๆไม่ไม่ต้องเชื่อฉันทุกคนซื้อนี้หน่อย funny funny play ได้แต่ว่าไม่ต้องเชื่อฉันคุยอันจริงๆก็ไม่รู้就จริงๆ three time lucky ฉันก็ไม่รู้ถ้าไม่คุยอัน lucky three time ก็ไม่รู้ตัวนี้คุยอันยงค่ะทุกคน three time lucky ฉันก็ไม่รู้ถ้าไม่คุยอัน lucky three time ก็ไม่รู้ตัวนี้คุยอันยงค่ะทุกคนจริงๆไม่ได้เชื่อฉันฉันจริงๆคิดว่าไม่มีแล้วเพราะว่าคุยอันอืมตรงนี้เอ่อ so lucky แล้ว every day ใช่ไหม M V P support มีมากมาฉันคิดว่าก็ก็ไม่มีแล้วทุกคนจริงๆเอ่อเจ้าไม่ไอ้ไม่ต้องพูดแล้วจริงๆเอ่อถ้าโอ้ยจริงๆไม่ได้ stop เอ่อ十年内分分你不来ได้ค่ะอ๋อทุกคนอีสาน ฉันไม่รู้อีสานอียังอ่ะ
ทำไมทำไม่รู้ฉันนะ
ฉันไม่เข้าใจอีสานบทคำสีว้าวเข้าใจ
ฮัลโหลคุณขิงเร็วรีบฮัลโหลเรามีคนอินโดอยู่ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Hello
ฮัลโหล
Canteen Canteen
มาขออีกรอบก่อน
Canteen
ฮัลโหล
หาคำเพิ่ม
Canteen เนาะแปลว่า beautiful
อ่า can take beautiful pretty
Canteen
ฮัลโหล
ไหน
ถูกไหมนะออกเสียงถูกไหมก่อน
ฮัลโหล
Aloha ค่ะเพื่อนๆนี่เราเพราะว่า Aloha มันมาจากไหนน้องสามเคยได้ยินไหม
Aloha ฮาวายค่ะ
ฮาวาย
โลหะ
Aloha
Aloha my friend.
ไม่นี่เหมือนบูลลี่เขาเดี๋ยวเราไปโดนแขวนอ่ะ
อ้าวเอ้ยโทษโทษไม่ใช่พูดถึงว่าเวลาท่าเต้นไง
เขาไม่ได้เต้นอย่างนั้น
ท่าเต้น เฮ้ยไม่ใช่ก็เป็นแบบท่าเป็นอะไรนะโทษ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 
เขาเต้นอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
落叶，今夜落回你眼中。凭什么？
That's it. That's it. That's it.
เฮ้ยทำไมห้องนั้นคนอินโดเยอะจัง
ชื่อ I love you
พูดว่าอะไรนะ Love you.
Aku cinta
Aku cinta
kamu.
Kamu.
Aku cinta kamu.
Aku cinta kamu. Aku cinta kamu.
ขิง
ว่าไงเธอ
ขิงนี่ทำอะไรไปบ้างอ่ะ
เธอ เพื่อนเธอ น่ารักมากเลยรู้ปะ
อืมเพื่อนเราชื่อสาม
เพื่อนชื่อสามหมอแล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
เจอรี่
เชอรี่ เชอรี่เธอเรียนที่ไหน
สองที่
ของที่เลยเหรอ
ไม่จบ
แล้วแบบเธอเพื่อนเยอะไหมอ่ะ
นิดหน่อย
ปกติแบบเธอทำอะไรอ่ะ
ปกติฉันฉันก็เต้นทุกๆวันนั่นแหละเต้นไปเรื่อย
เธอทำไมไม่ชวนเพื่อนมาแบบคุยด้วยอ่ะ
หืม
เราอยากรู้จักเพื่อนเธออ่ะ
ใช่ฮัลโหล
Hello.
ฮัลโหล
Hello.
ฮัลโหล
ใช่อ๋อไม่ใช่คนไทยเหรอ เพื่อนเธอไม่ใช่คนไทยเหรอ
เนี่ย
เพื่อนเธอคนที่ไหนอ่ะทำไมเธอไม่คุยกับเพื่อนอ่ะ
มัน
Oh.
มันมัน
Uh, uh, hello, my name's Sammy.
อืมคือถนัด
Alright, good to know.
อืม
English class.
No Thai, no Thai.
No Thai.
อืม
มันเรามาทำอันนี้ไหมละครคุณธรรมอ่ะ <laughs> แสดงกันเก่งขนาดนี้
คุณขิง
เขาต้องเล่นละครอังกฤษนั่นแหละที่พี่นายไว้หนูคิดเนี่ย
เธอกำลังคิดอยู่ใช่ไหมว่าไม่น่ากดรับสองคนนี้เลยใช่ไหม อย่าคิดแรงสิ
เลยเขาไม่เขาไม่คิดหรอก
ไม่แต่อย่างน้อยหนูได้ครูสอนเต้นนะคะพี่แน็ก
อืม
นี่วันอังคารมาเต้นกันตอนเย็นๆ
จริงๆ
สักหกโมง
มาเลย
อืม
หนูได้ครูสอนเต้นนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
เฮ้ยเรียนจริงจังนะสองชั่วโมงนะ
ฮะ
อะไรขี้เกียจดิอย่าขี้เกียจ
ยังไม่เต้น หนูยังไม่เต้นสองชั่วโมงเลยเต้นเองอะชั่วโมงครึ่งเอง
เราเรียนกันน่ะ เราคุยกันก็เกินชั่วโมงหนึ่งละ
ได้อยู่แล้ว
ก่อนก่อนจะเริ่มคลาสก็คุยกันเป็นหนึ่งชั่วโมง
สรุปไม่ได้เต้น
เรียนห้านาทีตีสิบเจ็ดนาที
ไม่เราต้องเต้นแบบ TikTok เราจะได้มีคอนเทนต์ได้เดี๋ยวหาท่า
อ่ะเราสองคนไปคุยกันเลยว่าเอาเพลงอะไรดี
ช่วงนี้ Baby Monster มาแรง
แล้วพี่ก็
Blackpink Blackpink ก็มาแรงพี่นายก็มาเต้น Blackpink อ๋อพี่เชอรี่ต้องมาเต้น Blackpink ใช่ไหมคะ
เชอรี่
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ